แล้วค่ะ พี่ยอด เซียนบุรีรัมย์ค่ะ เอาวันนี้ก็เป็นวันที่15ช่วงเช้าค่ะ
ครับ ครับ
หลังจากโจพารวยไม่ได้ทำคลิปอยู่3วัน <laughs> วันนี้ก็ ขอมีกำลังใจขึ้น ที่จะทำคลิปต่อเนาะ พี่ยอด
ครับ
เดี๋ยวนะ ตัวเลขของพี่ยอดตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ก็คือ16ตุลาคม2566ที่ต่องวดเลย พี่ยอดให้วิ่งมา6นะคะพี่ยอด
ครับ
6แล้วก็กับ4 6กับ4พี่ยอดเน้นที่6ค่ะ
ครับ
แล้วก็จับคู่ก็คือ5 6 6 7 3 4ค่ะ แล้วก็7 1พี่ยอดเน้นที่5 6กับ6 7แต่พี่ยอดชอบมากๆคือ3 4นะคะพี่ยอดเนาะ
ครับ
อันนี้เป็น เลขคำนวณของพี่ยอดจะเป็นเลขคำนวณค่ะแต่เลขวิ่งพี่ยอดไม่เคยพลาดนะคะเลขวิ่งพี่ยอดเนาะพี่ยอดเนาะเลขวิ่งพี่ยอดเข้าตลอดเลย
ครับ ครับ
แต่งวดที่แล้วพี่ยอดให้127แต่ว่า โอ้ยโมแมน127เอียงก็คือพี่ยอดเฮ้ยลืม
ให้260
260งวดก่อนสนอก127เนาะ
ครับ
งวดก่อน127ถ้าคนตัดเล่นก็จะอันนี้อยู่ก็จะได้อยู่เนาะ
ครับ
หาเอกสารเก่าจ้าอยู่ใส่
ครับ
เอกสารเก่าของงวดก่อนพุ่นมันเก็บแล้ว แต่ว่าเอางวดต่องวดกันแล้วกัน1ตุลานี่ไง260ของพี่ยอดนี่ค่ะ
ครับแล้วก็ล่างก็ให้20ออกบน
ค่ะนี่ไง ของพี่ยอดงวดที่แล้วเนาะคนที่เข้ามาดูใหม่บางคนก็อาจจะบ่เห็นเนาะพี่ยอดเนาะ เพิ่นก็สิบ่ทันได้รู้นะคนที่เขามาเห็นใหม่
ครับ
ก็ พี่ยอดให้20เนาะ วิ่งล่าง0มันสลับไง คือวิ่งบน6 ค่ะ
สลับกัน
แต่ว่า6อ่ะมันมาอยู่66ข้างล่าง บานี้0มันขึ้นข้างเทิง ขึ้นบนค่ะ เนาะ
ครับ
เป็นอันนั้นพี่ยอดวิ่ง0พี่ยอดก็เน้นมี80กับ20ปรากฏว่า
ครับ
เลขที่ออกคือ202ค่ะอันนี้คือหลักฐานเดิม ค่ะ วันนี้ ก็คือวันที่16ตุลาคม2566เนาะค่ะ นี่ค่ะตัวเลขของพี่ยอดที่นี่พี่ยอด
ครับ
พี่ยอดมีตัวเลขฝันเพิ่มบ่ค่ะหรือจังไหนก็ที่จะมาให้
ก็ไอ้ที่ฝันน่ะมันเห็นไอ้วันนั้นน่ะฝันเหมือนเห็นว่าช้างมัน เดินมาแล้วก็เห็นเลขในตัวช้างมัน เหมือน44ดูอีกอย่างหนึ่งก็เหมือน00ครับ
อืม ความฝันพี่ยอด วันพระที่ก่อนใช่ไหมพี่ยอดวันพระบอก
ครับ
วันพระที่ 8ใช่ไหมพี่ยอด
ครับ ครับ
วันพระที่แรม8ค่ำใช่ไหม
ครับเรานั่นแหละ
คือฝันพระแรกอะเนาะ ตอนวันนั้นใช่ไหมพี่ยอดฝันว่าเห็นช้างเดินมาหนึ่งตัวใช่ไหมพี่
ครับ ครับ
ช้างหนึ่งตัว ช้างหนึ่งตัวเห็นเลข44ในตัวช้าง
ครับ
โอ้ถ้าอย่างนี้ก็เพิ่มเป็น44ใช่ไหมพี่ยอดเนาะ เป็นบ่
ครับแล้วก็ครับ
อันเลขฝัน
ครับแล้วก็เลขทำพิธีวันพระใหญ่เมื่อคืนด้วยครับ
ค่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะหาว่าอันนั้นอันนี้คือโค้งสุดท้ายของพี่ยอดค่ะ โค้งสุดท้ายเด้อค่ะ เดี๋ยวกันนะ เพราะว่าวันนี้ก็คือเป็นเช้าวันที่15พรุ่งนี้ก็จะเป็นตัวเลขแล้วเนาะค่ะ เลขสิออกมือแนว
ครับ
ก็เลยว่า โจพารวยกัน บ่มีกำลังใจก็เลยมื้อนี้ก็เลยขอกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อ เดี๋ยวเด้อค่ะ หาปากกาก่อน เลขฝันค่ะเอาเลขฝันก่อนค่ะ
ครับเลขฝันก็ เห็นช้างเดินมาแล้วก็เห็นเลขในตัวช้างข้างๆตัวช้างมีซีซีแล้วก็ดูอีกอย่างก็เหมือน00
44
ครับ
ฝันสร้างหนึ่งตัวช้างก็เป็น9เหรอพี่ยอดตีเป็น7บ่ค่ะพี่ยอด
ครับผมที่เป็น7ครับอาจจะ744หรือว่า อะไรนี่เลยครับมีแต่ช้าง ธรรมดาก็เรียก7เลยครับ
หรือดูอีกในหนึ่งเหมือนเลข00เหรอพี่ยอดพี่ยอดเบิ่งเป็น0บ่
บ้านผม ครับ ครับดูอีกอย่าง
ถ้างั้นก็เขียน44
ดูอีกทีก็เหมือน00หน่อยเห็นแรกๆก็เหมือน44
ค่ะก็สั้นก็ลงกับ44กับ00บ่ค่ะพี่ยอด
ครับ ครับ
44กับ00เนาะ
ครับ
พี่ยอดตีช้างเป็น7 3ตัวคือ 744ค่ะ
ครับ ครับ
744ก็ให้ไปหมุนเอาอยู่ในนี่เนาะ
ครับ
หรือจะเป็น704อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโจจะไม่เขียนเยอะเนาะ จะเขียนแค่นี้4400แล้วก็744นะคะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิมามันหลายเห็นไหม
ครับ <laughs> แล้วก็แต่ว่าเยอะอีกอ่ะแล้วก็แถมเลขไอ้ที่ทำพิธีเมื่อคืนนะ
ค่ะพิธีวันพระ
ฮะ ครับ
แรม15ค่ำเมื่อคืนนี้เนาะค่ะพี่ยอดเนาะ
ครับ
เลขพิธีค่ะพี่ยอด
ทำพิธีได้822ครับ
เลขพิธีได้822ค่ะ
ครับแล้วก็ล่างก็61ตัวเดียวครับ
เอาเขียนล่างเลยเหรอพี่ยอดเขียนล่างอยู่บ่
ครับ ครับล่าง61ตัวเดียว
ค่ะ ล่างพี่ยอดว่าให้61ตัวเดียวค่ะ โอ้
อันนี้เลขเสริมที่ทำพิธีวันพระเมื่อคืนที่ผ่านมา
จ้ะ เด้อเลขฝันไหมค่ะ เลขฝันแต่ว่าพี่ยอดกันได้ฝันนี่แน่นอนอยู่ค่ะ เลขฝันพี่ยอดนี่ เมื่องวดที่แล้วก็ฝันว่าได้ย่าม2อันเนาะ งวดที่แล้วฝันว่าได้ย่าม2อันเอามือล้วงเข้าไปได้เนื้อ
ครับ
มีแต่เลือดแดงๆเต็มมือพี่ยอดว่า ปรากฏว่า20 02เลขออก
ครับ
งวดก่อนนี่ฝันไม่เห็นช้างเนาะ พี่ยอดฝันเห็นช้างมันออกอะไรพี่ยอด
ครับ
จำได้บ่
จำไม่ได้เลยตอนนั้นนะมัน
แต่ว่าในของพี่ยอดบอกว่าช้างนี่เป็น7หรือว่าแล้วแต่คนจะตีเอาเนาะ
ครับอันนี้แล้วแต่เขาจะตีเอา
บางคน ค่ะแต่ถ้าฝันพี่ยอดก็จะเป็นช้างหนึ่งตัวสิว่ามัน71บ่พี่ยอด
ก็อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลย <laughs> ก็เห็นเลขอย่างนั้นก็ไล่ตามเลขนั่นแหละเลยเอากำลังวันมาเติมกันคือว่า
แต่ 71ของพี่ยอดมีอยู่แล้วเด้อ71พี่ยอดให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วค่ะ
ครับ ครับนั่นเลยให้แล้วครับ
ค่ะ เนี่ย ฝันของพี่ยอดก็คือ เห็นช้างหนึ่งตัวนี่แหละชอบความฝันนี่แหละเพราะว่าพี่ยอดส่วนมากจะฝันแม่นแม่นค่ะ ฝันแม่นอีหลีเด้อพี่ยอดถ้าแกได้ฝันนานๆจะฝันสักทีไม่ได้ฝันซ้ำซากฝันบ่อยๆนะพี่ยอดเนาะ
ครับ
ตัวเลข พี่ยอดชอบตัวไหนมากๆเลยตอนนี้พี่
ตอนนี้ชอบไอ้เลขที่ทำได้เมื่อคืนเลยครับชอบมากที่สุดเลย
คือเลข61บ่ค่ะ
ครับคือล่าง61นี่มั่นใจเกินร้อยเลยแหละเป็นล้านเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ
แต่ว่าไอ้822ก็มั่นใจเป็นตัวรองกันเนี่ย
อ๋อเพราะว่าถามในพิธีแล้วใช่ไหมพี่ยอด
ครับ ทำในพิธี
ถาม
ทำเมื่อคืนนี่ว่าดูไปแล้วผม61เม็ดเดียวล่างนี่มั่นใจเกินล้าน
ค่ะ มันจะเกินล้านแต่ทำไมโจชอบ44นะพี่ยอด
ครับ
โจชอบความฝันพี่ยอด
ก็ซีซีก็ชอบครับ ไอ้นี่เลขฝันกับก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าไอ้นี่มันทำกับมือและเห็นกับ ตานี่ก็เลยมั่นใจ
เนาะค่ะเห็นกับมือเห็นกับ
ครับ
เห็นกับมือเห็นกับตาพี่ยอดบอก
ครับ
มั่นใจตัวนี้ค่ะ โอ้คันได้ฝันนี่แน่นอนเด้อพี่ยอดแต่ว่าเลขวิ่งพี่ยอดก็ไม่เคยหลุดเลยค่ะ เลขวิ่งพี่ยอดนี่
ครับแต่ถ้าฝันก็ซีซีก็ มั่นใจเหมือนกันครับแต่มั่นใจมากที่สุดคือที่ทำเมื่อคืนเนี่ยมันชัดพูด
มันชัดเจนบ่ค่ะ
ครับชัดเจนมากเลย
เนี่ยตัวเลขของพี่ยอดค่ะ
ครับ
สำหรับความฝันที่เพิ่มเข้ามาก็มีความฝันแค่นั้นเด้อค่ะเลขพี่ยอดนั่น ฝันเห็นช้างหนึ่งตัว นะอันที่ลงไปแล้วนี่โจจะไม่อันนั้นแล้วนะคะ พี่ยอดฝันว่าเห็นช้างหนึ่งตัวคืนวันพระ ช้างพี่ยอดตีเป็น7ค่ะ แต่ว่าในของโจนี่จะตีเป็น9เนาะค่ะ พี่ยอดบอกว่าเห็นเลขอยู่ที่ตัวช้าง
ครับ
คือเลข44ค่ะ44มองอีกแนวหนึ่งในหนึ่งก็เป็น00ก็เลยว่าคอน เป็น44พี่ยอดก็เลยให้ตัวเลขมา3ตัวเป็น744เนาะค่ะอันนี้ก็หมุนเอาหรือจะเป็น474อะไรอย่างงี้447อะไรอย่างงี้เนาะค่ะ
ครับ
ส่วนพิธีที่ทำพิธีขอ เมื่อคืนวันพระ แรม15ค่ำเมื่อคืนนี้ ได้822ค่ะ ล่างได้61พี่ยอดบอก61ชอบมากคือเลข61เลขทำพิธีค่ะ แต่ว่าสร้างพี่ยอดฝันเห็นสร้างหนึ่งตัวก็มี71อยู่นะเนี่ย
ครับ
7117เนี่ย โจก็ชอบอยู่นี่
ครับ
3ตัวนี่พี่ยอดให้ตั้งแต่ต่องวดเลย คือ25อย่างนี้256 567 034 671ค่ะ
ครับอันนั้นเลขคำนวณที่ผ่านมา
อันนี้ข้างบนนี่จะเป็นเลขคำนวณนะคะสูตรคำนวณของพี่ยอด
ครับ
เอา ชอบตัวไหนก็เอาไปวิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เป็นแนวทางกับพี่ยอด โจพารวยกับพี่ยอดก็เป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนาะค่ะ สนับสนุนรัฐบาลค่ะ ขอให้มิโชคมิลาภมิหมานสุผู้สุคนเด้อ ในวันที่16ตุลาคม2566นี่ค่ะ พี่ยอดอวยพร FC หน่อยค่ะพี่ยอด
ครับอวยพรให้ผมก็ขออวยพรให้ FC ของโจโจพารวยนะครับวันพรุ่งนี้วันที่16ก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทั่วหน้ากันนะครับแล้วก็ขอให้ รวยกันยกช่องเลยนะครับแล้วก็ขอให้ คิดสิ่งใดก็ให้ได้ตามปรารถนาและขอให้ทางช่องโจโจพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็ร่ำรวยเฮงๆกันต่อไปนะครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณพี่ยอดมากค่ะสาธุค่ะสวัสดีค่ะพี่ยอด